你好 สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะพบกับเหล่าชื่อเออีกแล้วนะคะ วันนี้เหล่าชื่อก็จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องการแนะนำบ้านตัวเองนะคะ ว่าตัวเองอยู่บ้านไหน พูดเป็นภาษาจีนว่าอย่างไร ซึ่งใน EP ที่ 1 เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับบ้าน การอยู่ และก็ฉัน และก็เขาไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาวันนี้นะคะ เหล่าชื่อก็จะมาให้เราเอาคำศัพท์มาใส่ท่าทางประกอบเพื่อเป็นการจำง่ายขึ้นนะคะ ไปดูคำง่ายๆของเราเลยค่ะ เช่นคำว่า 我 我ที่แปลว่าฉัน ให้ชี้ใส่ที่ตัวเองนะคะ 我 ฉัน เจีย บ้าน คำว่าเจียที่แปลว่าบ้านให้นักเรียนทำเป็นเหมือนหลังคาบ้านอย่างนี้นะคะ แล้วออกเสียงว่า เจีย บ้าน จากนั้นนะคะคำว่าจ้ายให้นักเรียนเอามือลงมาค่ะ จ้าย อยู่ จ้าย อยู่นะคะ 我เจีย จ้าย หลังจากนั้น หลังจากคำว่าจ้ายให้นักเรียนตามด้วยสถานที่ต่างๆ ที่เราต้องการบอก เช่น วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับบ้านตัวเอง ดังนั้นหลังคำว่าจ้ายให้นักเรียนใส่ชื่อบ้านตัวเองลงไปนะคะ เช่น สมมติเหล่าชื่ออยู่บ้านภูเวียงก็จะบอกว่า 我เจีย จ้าย ภูเวียง แบบนี้นะคะ เช่น ใครอยู่บ้านเวียงเก่าก็จะบอกว่า 我เจีย จ้าย เวียงเก่า แบบนี้นะคะ ชื่อหมู่บ้านหนึ่งครั้งแล้วตามด้วยหลังแบบนี้นะคะ เช่น ใครอยู่บ้านหนองนาคำก็ 我เจีย จ้าย หนองนาคำ แบบนี้นะคะ ฉันอยู่บ้านหนองนาคำ นักเรียนลองทำตามกันเลยนะคะ 我เจีย จ้าย ภูเวียง คำว่าภูเวียงคือบ้านของเหล่าชื่อนะคะ สมมติว่าเหล่าชื่ออยู่บ้านภูเวียง ก็ใส่คำว่าภูเวียงลงไปนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ให้นักเรียนแนะนำแค่นี้ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะแนะนำอะไรก็ตาม ให้เราแนะนำชื่อตัวเองก่อนนะคะ โดยการแนะนำชื่อเราก็จะพูดเหมือนเดิม ถ้าใครจำไม่ได้ก็เรียนรู้จากคลิปนี้ไปเลยนะคะ อันดับแรกให้นักเรียน 1 สวัสดีเป็นภาษาจีน 你好 2 ให้บอกชื่อตัวเอง 我叫 แล้วตามด้วยชื่อจริงค่ะ 我叫 ประกายแก้ว ผิวนอก 3 บอกชื่อเล่นค่ะ 我的小名叫เอ ต่อไปอันดับที่ 4 ค่ะ ให้บอกว่าตัวเองเป็นคนไทยหรือคนจีนนะคะ ซึ่งเป็นคนไทยพูดว่า 我是泰国人อันดับที่ 5 ให้บอกบ้านตัวเองเหมือนที่เราชื่อสอนไปเมื่อกี้ค่ะ我家在ภูเวียง谢谢แค่นี้นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ แนะนำตัวเอง 1. สวัสดีเป็นภาษาจีน你好 2. แนะนำชื่อจริงตัวเอง我叫ประกายแก้วผิวนอก 3. แนะนำชื่อเล่นตัวเอง我的小名叫เอ๋ 4. บอกว่าตัวเองเป็นคนไทยหรือคนจีน我是泰国人ลักษณะของคนไทยจะยกมือไหว้นะคะ ฉันเป็นคนไทย 5. บอกว่าตัวเองอยู่บ้านอะไร我家在ภูเวียงแล้วสุดท้ายให้พูดเป็นภาษาไทยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวประกายแก้วผิวนอก ชื่อเล่นชื่อเอ เป็นคนไทย บ้านอยู่ภูเวียง ขอบคุณค่ะ ให้พูดแค่นี้นะคะ จากนั้นให้อัดคลิปแล้วส่งทางแชทส่วนตัวของเหล่าชื่อนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ 再见。